Killing it. I am killing it.
ทำไมมันนอนตรงนี้เนี่ย เฮ้ย ตกใจ นี่มันอะไร ฮะสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมด้วยฮะ ตอนนี้เราจะมา ล่าท้าผีนะฮะ ในบ้านร้างแห่งหนึ่งหรือเปล่า บ้านหรือกระท่อมวะ เฮ้ย เสียงโทรศัพท์ดัง อยู่ไหน โทรศัพท์ เอาให้กูไปหาอีก เออ โทรศัพท์ ทางไหนเนี่ย โอ้โห บ้านมึง interface บ้านมึง โอ้โห โทรศัพท์ อืม ไม่ มีมือถือตกนี่ด้วย อ่ะ กด E เก็บมานะฮะ ซึบ ใครโทรมาฮะ
Thank God, Linda. What took you so long to pick up?
เออขอบคุณเออ
Where are you? Are you all right? We're all dying waiting for you to get here.
อะไร
Thank God, Linda.
เออ
What, what took pick up?
เออ
Where, where are you, all right?
เออ เออ
We're all dying waiting.
อ้าว
We're all dying. We're all dying.
อ้าว หุยเฮียทัวอะไรเนี่ย เอาละกู ชิปหายบรรลัยละอ่ะ อ่า นะฮะ ฟึบ เฮ้ยกระเป๋านั้นน่ารักดีว่ะ นะฮะ อันนี้คลิก ว้า เป็นกล้อง อันนี้อะไร เปิดได้ปะ เอ๊ะ นี่ครับ ไฟฉายโทรศัพท์ เป็นแอป นี่ครับ เราจะเข้าบ้านร้างได้ตอนคืนเราต้องมี iPhone นะฮะ แล้วก็ อย่าลืมนะฮะ โหลดแอปไฟฉายนะฮะ แอปมือถือนะฮะ เราจะไปสำรวจบ้านหลังนี้กัน มีอะไร แอด อุ้ยเฮีย ตัวอะไรวะนะ เฮ้ย ใครอะ ซูมได้ปะ อ่า ถ่ายไปก่อน เฮ้ย อืม จังไงดีวะ อย่างงี้อย่างงี้ เดินไป โอ้ อ้าว เฮ้ย ไปไหนอะ อ๋อ มืด มืด จอมืด ชิบหายแล้วกู อืม อืม ฮึบ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ฮึบ ทำไมมันมืดลงกว่าเดิมอีกวะจอ เอาละกู เดินไปฮะ เราก็เดินไปนะฮะ มีอะไรฮะตรงนี้ โอ้ กูจะไปกับมันดีไหมเนี่ย โอ้ จ๊ะเอ๋ อ้าว ไม่มีอะไร โอ้โห จอมึงมืดไป บางทีนะ ฮะ ก็กล้วย เราก็จะเข้าไปข้างในนะครับมีขึ้นมา บอกตรงนะเกมนี้ผมแอนตี้มากนะครับผมไม่ค่อยชอบเกมแบบนี้เท่าไหร่ คือผมก็ผีฮะเรื่องเรื่องง่ายๆเป็นคนที่กลัวอะไรง่ายๆที่มืดๆแล้วนี่อะไร เฮ้ย เฮ้ยถ่ายก่อนถ่ายก่อน นี่ถ่ายโอ๊ยโอ๊ย สะดุ้งเสียงสาวมันเนี่ย เอาละฮะ อ๋อรูปภาพนะฮะโหรูปภาพมันก็น่ากลัวมากแล้ว อืม เฮ้ยเหี้ยตกใจ <laughs> อู้ อ้าว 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 ตายเหรอ คือห้ามเจอผีหรือไงวะ อ้าวอะไรอู้ อู้ อู้ สะดุ้งเลย สะดุ้งดังแวบเลย เอาวิ่งไปวิ่งออกไป สู่แสงสว่างข้างหน้า แวบ อู้ แค่ฉากแรก อู้อ้าว อยู่ไหนแล้วเนี่ย เอ้าไม่กลับมาอยู่ห้องเดิมอ่ะ คือ ถ้าเจออีนั่นแล้วจะต้องมาเริ่มใหม่เหรอ อืมไหนดูซิ อืมถ่ายไว้อืม เราก็เดินไปต่อไปนะฮะสำรวจต่อ ไม่ที่เดิมนี่หว่า เอ้า อู้ เอาถ่ายอย่างเดียวอ่ะ ถ่ายอย่างเดียวมีเพิ่มมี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 เพิ่มไฟไหม แบต โทรศัพท์รุ่นเลยเนี่ย อะไรอะ อีลิชิปโฟนเหรอ โอ้ชื่อมันอ่านยากเนาะ โอ้ เมื่อกี้กูเจออะไรวะ ทำไมมันจอมืดๆอ่ะต้องไปทางอื่นเหรอ คำรั้วไปได้ปะ โอ้ถ้าไปกูจะเจออีนั่นอีกไหมเนี่ย โอ้โห อะไรอ่ะ อู้ แล้ว โอ้ไปไงต่อเนี่ย หลอนน่ะ เดี๋ยวขอปิด ขอปิด ไม่ใช่ปิด <laughs> ขอเบาเสียงอีกหน่อยแล้วกัน เมื่อกี้ผมเปิดเสียงไว้สุดเลย แก้วหูแทบดับ อืม อืม ถ่ายเข้าไป อืม อืมกดเข้าไป อืม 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 จะเราจะไปดีไหม เราจะเจอมันอีกไหม จะเอ๋ กลับดีกว่าเว้ย นะฮะ อืม ผมว่าผมหยุดถ่ายแค่นี้ดีไหม รู้สึกเหมือนมือไม้สั่นนะช่วงนี้ กลัวไงไม่รู้ มันไม่ไปทางอื่นไปแล้วเหรอ เดี๋ยวขอไปสำรวจบ้านหลังเดิมก่อน เอ๊ นี่ป่ากล้วย คือเราต้องไปทางนี้สินะ แล้วถ้าไปกูจะเจอเหมือนเดิมไหมเนี่ย เอาวะ ถ้าเจอเหมือนเดิมเลิกเว้ย โอ้ย ฉากมันก็น่ากลัวไป นะฮะ ผมว่าคืนนี้ผมนอนผมนอนฝันร้ายแน่เลยอะ ชูแวบ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะฮะ เดินไปเรื่อยๆนะฮะ มีเสียงใจเต้นตึบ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  แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะฮะ กลัวจริงนะเนี่ยจริง บอกตรง อู้ อ้าวติด ไปไงแล้วกู โอ้จอฟ้าแล้ว เฮ้ยมีเสียงคนเดินเอ้า ไปทางไหนต่อ หาทางไปไม่เจออะ ไม่รู้ไปทางไหนต่อ นี่ปะ งั้นผมก็กลับทางเก่า โอ้โห ทางโล่ง อู้ ถ่ายไว้ก่อน ตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรนะฮะ หรือเปล่าวะ เปิดไม่ได้ด้วย มีปากกล้วยเดี๋ยววะ อืม ไปไงต่อเนี่ย ผมมองมันก็เห็นแสงเลยแป๊บนึงนะ เอาปรับไม่ได้อีก เออ ช่างมัน เอ๊ะ ทำเมื่อกี้ไปไม่ใช่ ไปทางไหนวะ จำได้ว่าฉากแรกที่ว่ามันมีผู้หญิงเดินมาเข้าทางนี้นี่หว่า ไปทางไหนเนาะเอ เฮ้ย ทางเนี้ยมันต้องถูกแล้วทำไมเมื่อกี้เข้าไปแล้วเจอ กับเสียงกรี๊ดแล้วสลบแล้ว งงๆอ่ะ นะฮะ จริงนะผมหาทางไปไม่ได้จริงนะเนี่ย อืม ผมว่าผมต้องเดินผิดทางแน่เลยเนี่ย ผมเดินมาเดินมาตรงนี้ผมก็เจอกับอีนั่นอีก อืม มันหลอนซ่อนเงื่อนจริงๆ ผมก็เดินตรงไปทางป่ากล้วยที่เดิม ผมเดินหลงแล้วเนี่ย จริง ไปไงต่อเนี่ย เออ ชิงช้า นั่งได้ปะ นั่งไม่ได้ กล้วยกินได้ไหม น่าจะไม่ได้ ตอบทำเพื่อ อืม เอาไงดี เฮ้ย กูเห็นแล้ว เฮ้ย อะไรอะ โอ้โห นั่งโยกแบบ อืม อุ้ย โอ้ แล้วทำไมเหรอ โอ้โห มึงนั่งโยกแบบ เป็นสเต็ป กูถ่ายต่อ โอ้ ใครทักเฟซมา อ๋อ แล้วทางลับมันจะเปิดเนาะ ว้า กล้องมือถือนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง มันเป็นอุปกรณ์ช่วยในการเปิดทางนะ โอ้ เฮ้ย บ้าน เรา มาอย่างนี้นะฮะ โอเคนะครับผม งั้นผมเอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน รู้สึกว่าเหมือนผมจะเล่นไม่ไหวแล้วนะฮะ จิตผมอาจจะหลุดลอยไปตามสายลมแล้วนะฮะ นะครับ เอาเจอกันใหม่ part หน้าครับ สำหรับ part นี้ก็ผมขอขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ